เทพพิสดารบทที่61พยุหะตะข่ายฟ้าเลี้ยวอิงใต้สื่อหน้าเข่งขรึมจริงจังค่อยๆยกแขนขวาขึ้นพันโบกสะบัดคราหนึ่งพร้อมกับสภาวะโบกมือหลวงจีนร่างสูงใหญ่ทั้ง16รูปพันขยับเคลื่อนไหวพุ่งวนอยู่รอบกายโหเทียนเสียงอย่างรวดเร็วท่าร่างของหลวงจีนทั้ง16รูปยิ่งมายิ่งรวดเร็วโชคพริบตากลับกลายเป็นเงาดำกลุ่มใหญ่คล้ายกับรอบกายโฮเทียนเสียงก่อเกิดเป็นกำแพงล้อมรูปวงกลมโฮเทียนเสียงแม้แตกฉานยอดวิชาแต่ในสภาพการเช่นนี้ไหนเลยกล้าชะล่าเลินเล่อต้องแผ่พุ่งพลังมายังตัวกระบี่สำรวมสมาธิแน่วแน่ทันใดเสียงตวาดพันดังหลวงจีนรูปหนึ่งจู่โจมลงมือก่อนจี้พุ่งไม้เท้าประธรรมมายังด้านหน้าโฮเทียนเสียงดุจสายฟ้า แทบเป็นวินาทีเดียวกันปรากฏไม้เท้าพระธรรม7ด้ามจู่โจมหนุนเสริมโหมกระหน่ำใส่โฮเทียนเสียงจากทั่วสี่ทิศ8ทางโฮเทียนเสียงเห็นซ้ายขวาหน้าหลังปรากฏไม้เท้าสลับซับซ้อนจู่โจมมาอย่างหักโหมดุดันไม่ถลันหลบเลี่ยงคิดใคร่ทดสอบอานุภาพไม้เท้าดูไม้เท้าประธรรมยาว7เฉียตัวไม้เท้ายาวเท่าแขนเด็กหนัก 30-40 ชั่งพอจู่โจมลงมืออย่างน้อยต้องแฝงพลังกดดัน200ชั่งต่อให้มีพลังการฝึกปือกล้าแข็งปานใด ขอเพียงถูกกระหน่ำใส่ไม้เท้าหนึ่งแม้ไม่ขาดใจตายก็ต้องกระดูกหักสลายโหเทียนเสียงพันกูร้องดังกังวานสะบัดควงกระบี่คราหนึ่งเห็นลุงกระบี่พุ่งชวัดเฉวียนดุจมังกรขนอง กับผนึกเป็นม่านกระบี่คุ้มครองกายผืนใหญ่แน่นขนาดซับซ้อนจนสายน้ำมิอาสาดกระเซ็นเข้ามา เสียงโครมโครมติดต่อกันไม้เท้าพระธรรมทั้ง8ด้ามล้วนกระแทกใส่ม่านกระบี่ คำนวณจากพลังกดดัน200กว่าชั่งของไม้เท้าพระธรรมแต่ละด้าม ไม้เท้าพระธรรมทั้ง8ด้ามนับว่าแฝงพลังการกดดันนับพันชั่งขึ้นไป แต่กล่าวไปประหลาดนักไม้เท้าพระธรรมทั้ง8ด้ามพอกระแทกใส่ม่านกระบี่คล้ายปะทะกับวัตถุธาตุยุ่นเหนียวชั้นหนึ่ง มิเพียงปราศจากน้ำหนักทั้งปรากฏพลังกระแทกสะท้อนคืนมา จนช่วงแขนชาวูบวาบรีบรั้งไม้เท้าถอยปราดไปด้านหลัง หัวเทียนเสียงแม้อาศัยเพลงกระบี่อันเลิศล้ำบวกกับกำลังภายในแกร่งกล้าวสุดยอดต้านทานรับไม้เท้าพระธรรมทั้ง8ด้าม ตนเองก็ใส่ร่างงนเงนเล็กน้อย ยามนี้เพิ่งพบว่าพยุหะตะข่ายฟ้ามีอานุภาพยิ่งใหญ่ไพศาลไม่อาจเลินเล่อดูแคลน หลวงจีนระลอกแรกทั้ง8รูปเพิ่งรั้งไม้เท้าถดถอยไม้เท้าประธรรมอีก8ด้ามก็กระแทกกระหน่ำโดยพร้อมเพรียงจู่โจมมาอย่างเกรี้ยวกราดรุนแรง โหเทียนเสียงพอเห็นเช่นนั้นรีบถรันปาดไปเบื้องหน้าทุ่มเทใช้ทั้งฝ่ามือกระบี่ กระบี่ในมือขวาใช้หลักวิชาสี่เนี่ยโพช่วยกึ่งสี่ตำลึงปาดพันช่าง ปัดปลายไม้เท้าพระธรรมด้านหน้าด้ามหนึ่งเบนเบือนไปฝ่ามือซ้ายผลักกระแทกออกจนไม้เท้าอีกด้ามหนึ่งหักเหพาดเป้า ส่วนล่างโหเทียนเสียงสะอึกปาดไปอย่างว่องไว ขยับกระบี่แผ่ผิวเป็นประกายผืนใหญ่ ครอบคลุมใส่จุดหัวก่ายเฮียงกี่เชียคำที่ทรวงอกหลวงจีนที่ลงมือก่อนเป็นบุคคลแรก ซึ่งเป็นศูนย์กลางของพยุหะตะข่ายฟ้าเมื่อเป็นเช่นนี้ไม้เท้าพระธรรมที่จู่โจมมาจากด้านซ้ายขวาหลังอีก6ด้ามจึงจู่โจมพลาดผิดในจำนวนนั้นปรากฏไม้เท้าพระธรรม3ด้ามใช้เรี่ยวแรงหักโหมไปกับกระแทกใส่พื้นดินดังโครมใหญ่สะเก็ดศิลาปิวเวียนว่อนบนพื้นปรากฏหลุมลึก3แห่ง หลวงจีนรูปที่ลงมือก่อนเพิ่งยืนหยัดมั่นเห็นประกายกระบี่แผ่ผิววูบวาบตาทิ่มแทงไปยังจุดสำคัญที่ทรวงอก3แห่งจึงใจหายวาบ ตอนนี้หากคิดกวัดแกว่งไม้เท้าปิดป้องสภาวะกระบี่ก็ไม่ทันท่วงทีได้แต่ผิวถอยไปด้านหลังอีกครา หลวงจีนรูปนั้นพอถดถอยพยุหะตะข่ายฟ้าปรากฏเป็นช่องโหว่แห่งหนึ่งยามนี้โหเถนเสียงหากทุ่มเทท่าร่างทะยานออกจากค่ายกล คงประสบผล8ส่วนแต่โหเทียนเสียงคิดไข้รับทราบอานุภาพพยุหะตะข่ายฟ้า หลวงจีนทั้ง16รูปเพิ่งเคลื่อนไหวโหเทียนเสียงในเรือยอมออกจากพยุหะในลักษณะนี้ แววเสียงคำรามดังขึ้นสองขาด้านซ้ายขวาปรากฏไม้เท้าพระธรรมสองด้ามฟาดขวางมาดังคลืนครั่น สภาวะไม้เท้าทั้งสองด้ามนี้ มีเพียงรวดเร็วดุจสายฟ้า ตำแหน่งที่จู่โจมก็พลิกแพลงพิสดารล้ำ ในสภาพการเช่นนี้โหเทียนเสียงมีแต่ผิวถอยกลับมายังที่กึ่งกลางพยุหะ ร่างพึ่งผิวถอยกลับมามิทันยืนหยัดมั่นรู้สึกมีกระแสพลังปั่นป่วนดุจมรสุมเงาไม้เท้าสลับซับซ้อนหลวงจีนที่จู่โจมในตอนแรก8รูปกวัดแกว่งไม้เท้ามาอีกคราโหเทียนเสียงรีบสูดลมหายใจลึกๆล่างท่อนล่างปักหลักมั่นสะบัดควงกระบี่เป็นลุงยาวเจิดจ้า ปกคลุมพื้นที่รัศมีสามเชียรอบกายผนึกเป็นม่านกระบี่ผืนใหญ่ หลวงจีนทั้ง8รูปเมื่อคู่เพียงพ้ำเสียทีพอเห็นม่านกระบี่ก่อเกิดขึ้น ไหนเลยกล้าต้านปะทะอย่างหักโหม พากันรั้งสภาวะจู่โจมถดถอยกับตำแหน่งเดิม เห็นม่านกระบี่รอบกายโหเทียนเสียงพันสลายวับโหเทียนเสียงโอบกระบี่คุ้มครองอก ยืนแน่วนิ่งกับที่พริบตานั้นโหเทียนเสียงแสดงออกซึ่งฝีมืออันลึกล้ำปฏิกิริยาอันว่องไวชวนให้ผู้คนรู้สึกลึกล้ำสุดอย่างคาด เลี้ยวอิงเลี้ยวห่วมใต้ซื้อพอเห็นเช่นนั้นล้วนมาเกิดความตื่นตระหนกสุดเปรียบปานเลี้ยวอิงใต้ซื่อคุ้นคิดขึ้นความสูงล้ำของฝีมือบุรุษหนุ่มนี้ต่อให้เป็นท่านเจ้าสำนักลงมือด้วยตัวเองเกรงว่ายังยากเอาชัย ดีที่การลงมือของมันทุกคราล้วนยั้งมือไว้ไม่ตีแสดงว่ามิมีเจตนาทำร้ายคน ดูท่ามันไม่ได้รุดมารังควานหาเรื่องจริงๆยามนั้นพยุหะตาข่ายฟ้าเคลื่อนไหวอีกคราหลวงจีนทั้ง16รูปแบ่งเป็น4กลุ่มผลัดเปลี่ยนกันจู่โจมไม้เท้าทยอยลงมือหนุนเสริมผสมผสานจนปราศจากช่องว่างรอยโหว่เห็นเงาคนพุ่งฉวัดเฉวียนประกายไม้เท้ากระจัดกระจายพลังลมคลื่นคลั่นสถานหูขายลอกคลื่นทลายทำนบอานุภาพเข้มแข็งรุนแรงกว่าเมื่อคู่เท่าตัวแสดงแน่ชัดทั้งนี้เพราะโหเทียนเสียงมีฝีมือสูงเยี่ยมหลวงจีนทั้ง16รูปจึงเร่งเร้าอานุภาพพยุหะตะข่ายฟ้าถึงขีดสุดชั่วครู่ให้หลังตลอดทั้งร่างโหเทียนเสียงถูกครอบคลุมอยู่ท่ามกลางม่านไม้เท้า ยามมองจากเบื้องนอกแทบมิอาจสังเกตเห็นเงาร่างชัดตา ตอนแรกโหเทียนเสียงยังไม่รู้สึกเป็นอย่างไร แต่ผ่านพ้นชั่วขณะพบว่าผิดท่าไป ที่แท้โหเทียนเสียงพบว่ารอบกายของตนบังเกิดพลังไร้สภาพขุมหนึ่งยิ่งมายิ่งหนักอึ้งค่อยๆกดทับใส่ร่างตนโหเทียนเสียงใจหายวูบทราบว่าพยุหะเริ่มเปล่งอานุภาพแล้วจึงทุ่มเทท่าร่างเรียงหลบจากการปะทะในด้านตรงสะบัดกระบี่อย่างคล่องแคล่วปราดเปรียวตวัดเขี่ยใส่บรรดาไม้เท้าพระธรรม หลวงจีนทั้ง16รูปทราบดีว่าโหเทียนเสียงพลังการฝึกปือลึกล้ำ ไหนเลยกล้าปล่อยให้กระบี่จู่โจมถึงหลวงจีน4รูปรีบถดถอยหลบเลี่ยงขณะเดียวกันไม้เท้าพระธรรมอีก4ด้ามแยกย้ายจู่โจมมายังหว่างเอวและล่างท่อนล่างโหเทียนเสียงเป็นการชดเชยแทนที่โหเทียนเสียงหมุนคว้างเป็นครึ่งวงกลมพลิกแพงท่ากระบี่เป็นท่าห่วงเศร้าเราะเหียลมหอบใบไม้ร่วงฟาดฟันใส่ไม้เท้าพระธรรมทั้ง4ด้าม ทันใดนอกวงต่อสู้บังเกิดเสียงกู่เกรี้ยวกราดดังมาเงาร่างสี่สายสาดพุ่งลงใจกลางพยุหะตาข่ายฟ้าพริบตานั้นเห็นประกายเย็นเยียบกระจายจ้า เสียงเปรียงปรางพันดังเสียงแผดร้องโอดโอยอุบัติตามติดมา ยามเมื่อประกายเย็นเยียบสลายวับ พยุหะตะข่ายฟ้าก็ร่มสลายหลวงจีนสองรูปเสียชีวิตอีกสองรูปแขนขาดสะบั้นทิ้งไม้เท้าประทำเกลื่อนกาดทั่วพื้นดิน เหตุแปรเปลี่ยนครานี้อุบัติอย่างกระทันหันจนบัดนี้จึงเห็นได้ชัดตาว่า ผู้มากับเป็นคนคุมหน้าชุดดำ วางเอวสะพายกระบี่ยาวสี่คน ยืนหยัดในช่วงที่ซึ่งห่างจากโหเทียนเสียงเจ็ดเสีย ทั้งสี่ล้วนใช้ผ้าดำคลุมหน้าไม่อาจสังเกตเห็นโฉมหน้าแท้จริงแต่ทางนี้เพราะมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมจึงสะกดเลี้ยวอิงใต้สื่อและพวกจนตะลึงลานโหเทียนเสียงฉุกใจคิดขึ้น ดูจากการแต่งกายของคนทั้งสี่หรือเป็นยอดฝีมือสำนักมหาการ พอได้คิดสองตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้าขอบคุมผู้คุมหน้าทั้งสี่กล่าวว่า ท่านทั้งสี่มีความแค้นใดกับหลวงจีนสำนักง่อใบ ผู้คุมหน้าคนหนึ่งส่ายหน้ากล่าวว่า มิมีความแค้นใด อย่างนั้นท่านทั้งสี่ไฉนลงมืออย่างอำมหิตปานนี้ เยี่ยงนี้ช่วยให้ท่านไม่ต้องเปลืองมือเปลืองเท้าสูญเสียเรี่ยวแรงมากความ มิใช่ประเสริฐนักหรือโหเทียนเสียงก้าวอย่างเย็นชา ย่อมไม่ดี หมายความว่าพวกเรามิสมควรช่วยเหลือ ไม่เพียงมิสมควรข้าพเจ้ายังไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกท่าน ผู้คุมหน้านั้นกล่าวว่าพวกเราเพียงไม่อาจทนดูพวกมันใช้พวกมากเข้ากุมรุมท่านคนเดียว แม้ไม่อาจทนดูก็มิสมควรปิดชีวิตพวกมันอย่างอำมหิต นั่นได้แต่โทษว่าฝีมือพวกมันใช้การไม่ได้ไหนเลยตำหนิพวกเราอำมหิตโหเทียนเสียงกล่าวเสียงทุ้มหนัก พวกท่านเคยได้ยินคำพังเพยในบุริมประโยคหนึ่งหรือไม่คำพังเพยใด ฆ่าคนชดใช้ชีวิต ผู้คุมหน้านั้นงงงันวูบจากนั้นเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า หรือท่านคิดทวงถามชีวิตให้กับหลวงจีนสำนักง่อใบ ข้าพเจ้าเพียงไม่พอใจในพฤติการฆ่าคนดุจมดปวกของท่านทั้งสี่ต้องทวงถามความยุติธรรมจากพวกท่านทำลงไว้ซึ่งคุณธรรมบูริม เฮ้อคุยเครื่องอักโขนักโหทินเสียงเลิกคิ้วกล่าวว่า ท่านเห็นว่าข้าพเจ้าไม่คู่ควรย่อมไม่คู่ควรแต่ไม่ใช่สะสางกันในเวลาและสถานที่นี้เพราะเหตุใดตอนนี้พวกเรายังมีเรื่องต้องกระทำโหทินเสียงฉุกใจคิดซักถามว่าเรื่องอันใดรอสักครู่ท่านจะทราบเองกวาดตาไปยังเรี่ยวอิงเรี่ยวห่วมใต้สื่อกล่าวเสียงเย็นชาหลวงจีนเท่าท่านคงล่วงรู้เจตนาการมาของพวกเราแล้วกระมัง เรี่ยวอิงเรี่ยวห่วมใต้สื่อล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไปพงกศีรษะรับ ผู้คุมหน้านั้นถามอีกว่าเจ้าสำนักท่านตกลงใจอย่างไร เพิ่งขาดคำแววเสียงระฆังย่ำกังวานสามคราเรียวห่วมไต่ซื้อพันกล่าวว่า ท่านทั้งสี่โปรดรอสักครู่เจ้าสำนักเราจะรุดมาในบันดล พางผิวถอยกายมาด้านข้างพร้อมกับเลี้ยวอิงใต้สื่อยามนั้นภายในโบสถ์ด้านหน้าปรากฏหลวงจีนถือไม้เท้ากระชับดาบยาวหลายสิบรูปทยอยสาวเท้าออกมาแยกแยะกระจายอยู่ทางทิศตะวันตกเหนือใต้ และแล้วปรากฏเณรน้อยสองรูปก้าวตามติดออกจากประตูโบสถ์หนึ่งประคองไม้เท้าหยก หนึ่งถือแส้ปัดใยเงิน ด้านหลังเณรน้อยสองรูปเป็นหลวงจีนชราคองจีวรเหลืองใบหน้าสี่เหลี่ยมอายุประมาณ60รูปหนึ่งโหดเห็นเสียงแม้ไม่เคยพบผ่านเจ้าสำนักง่อใบ แต่ดูจากขบวนหลวงจีนทราบว่าหลวงจีนจีวรเหลืองรูปนี้ต้องเป็นเจ้าสำนักง่อใบรุ่นปัจจุบันฉายาแปะหุยใต้สื่อขณะคุ้นคิดเจ้าสำนักง่อใบกวาดตาผ่านหน้าโหเทียนเสียงแวบหนึ่งจากนั้นจับจ้องอยู่ที่ผู้คุมหน้าทั้งสี่กล่าวเสียงทุ้มหนัก ท่านทั้งสี่เป็นใคร หนึ่งในสี่ผู้คุมหน้ากล่าวเสียงเย็นชา เทวทูตสำนักมหาการโหเทียนเสียงที่ด้านข้างได้ยินอย่างชัดเจนต้องสะท้านใจวูบดูท่าทีสำนักมหาการบุกรุกรังควานถึงสำนักง่อใบแล้วเจ้าสำนักง่อใบหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยแต่แล้วข่มสติลงกล่าวว่าท่านทั้งสี่รุดมารับคำตอบหรือมิผิดท่านทั้งสี่เมื่อรับคำสั่งมารับฟังคำตอบอาตมาฉะไหนประหารฆ่าฟันศิษย์สำนักเราโดยไร้สาเหตุเทวทูตนั้นหัวเราะเฮอะฮะกล่าวว่า พวกเราเพียงคิดทดสอบดูว่าขบวนพยุหะของสำนักง่อใบท่านมีอานุภาพปานใดมิคาดพวกมันกับมิอาจต้านรับการจู่โจมแม้สักคราเดียวนับเป็นที่ผิดหวังของพวกเรานัก กระแสเสียงเปี่ยมแววเหยียดหยามสุดที่ทุกผู้คนจะทนรับฟังได้เจ้าสำนักง่อใบหน้าแปรเปลี่ยนไปแต่จะอย่างไรมันเป็นชนชั้นเจ้าสำนักมีตบะหนักแน่นลึกล้ำคมจิตใจกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่ากลับเป็นความผิดของศิษย์สำนักเราที่ไม่อาจต้านรับการจู่โจมแม้สักคราเดียวเฮ้อนั่นต้องโทษว่าตำหนิพวกมันมีฝีมืออ่อนด้อยไป ท่านทั้งสี่คุณคิดถึงผลสุดท้ายของการประหารฆ่าศิษย์สำนักเราหรือไม่ เทวทูตนั้นกล่าวอย่างเฉยชาเป็นไรหรือ อาตมาในฐานะเจ้าสำนักไหนเลยเบิกตาดูศิษย์ในสำนักถูกเข่นฆ่าโดยไม่สอดมือยุ่งเกี่ยวได้ ท่านคิดล้างแค้นแทนศิษย์ในสำนัก เจ้าสำนักง่อใบกล่าวเสียงทุ้มหนัก เพื่อพิทักษ์เกียรติภูมิสำนักเรา อาตมามิอาจไม่ทวงถามความยุติธรรมจากท่านทั้งสี่ตอนนี้มีหนทางสองประการให้ท่านทั้งสี่เลือกเฟ้น ทางสองประการใด ประการแรกให้ท่านทั้งสี่เลือกคนคนหนึ่ง กับสำนักไปรายงานสามคนอยู่ที่วัดเราเป็นตัวประกันรอให้ประมุขสำนักท่านรุดมาถกเถียงเหตุผล ทางสายที่สองเรา รวบรัดยิ่งขอเพียงผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านสามารถเอาชัยอาตมาท่านทั้งสี่ก็ลงจากเขาไปได้ เทวทูตนั้นแค่นหัวเราะกล่าวว่า เกี่ยวข้อเสนอเชิญชวนย่อใบเข้าสำนักของสำนักเรา ท่านเจ้าสำนักใคร่ควรแล้วหรือไม่ ใคร่ควรแล้ว ท่านเจ้าสำนักตกลงใจอย่างไร เจ้าสำนักง้อใบเน้นเสียงอย่างเด็ดเดี่ยวกระทำไม่ได้ ศิษย์สำนักง้อใบนับร้อยชีวิตผูกพันอยู่กับวาจาท่านเจ้าสำนักเพียงประโยคเดียวหวังท่านคบคิดใคร่ควรโดยรอบคอบด้วยเจ้าสำนักง้อใบสถานขึ้นคราหนึ่งแต่แล้วกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว สำนักเรายินยอมเป็นหยกแหลกรานไม่ขอเป็นกระเบื้องสมบูรณ์อาตมาตกลงใจแน่แล้วท่านไม่ต้องเปลืองคารมมากความสองตาสัตว์ประกายเจิดจ้าเอ่ยสืบต่อ สำหรับหนทางทั้งสองสายท่านทั้งสี่เลือกเฟ้นทางสายใดเทวทูตนั้นแค่นหัวเราะกล่าวว่า เราตกลงเลือกเฟ้นทางที่สอง ประเสริฐมากมิทราบเป็นท่านใดคิดพิสูจน์ผลแพ้ชนะกับอาตมา ย่อมเป็นเรา พางยกมือโบกวูบเทวทูตคุมหน้าอีกสามคนพากันผิวถอยไปวาเศษ อากับกริยาผิวถอยของเทวทูตคุมหน้าทั้งสามปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติแสดงว่ามีวิชาโตเบาสูงรำยิ่ง ส่วนเทวทูตที่ประคารม เมื่อกล้าประมือกับเจ้าสำนักง้อใบแสดงแน่ชัดระดับฝีมือย่อมไม่เป็นรองพวกพ้องทั้งสามอย่าว่าแต่ฟังจากถ้อยคารมและความเคลื่อนไหวเทวทูตผู้นี้ขายเป็นผู้นำขบวนผู้คนระลอกนี้เจ้าสำนักง้อใบรับแส้ปัดใยเงินจากเณรน้อยข้างกายก้าวเนิบนาบมายังกึ่งกลางวง หยุดยั้งยืนหยัดที่ด้านตรงข้ามกับเทวทูตนั้น ห่างกันแปดเชียกล่าวว่า ประสกเชิญชักกระบี่ตะเตรียมลงมือเทวทูตนั้นมิได้ชักกระบี่ในบันดลพันกล่าวว่า ท่านเจ้าสำนักเห็นว่าการหักหานของพวกเรารอบนี้ผลแพ้ชนะจะเป็นฉันใด ในความเห็นของท่านเล่า ท่านเจ้าสำนักต้องพ่ายแพ้แน่นอน อาตมาคิดเห็นเป็นในกับเทวทูตหัวเราะอย่างเยือกเย็นกล่าวว่าท่านเจ้าสำนักคอยดูเถอะบัดนี้ป้อนกระบวนท่ามาเจ้าสำนักง้อใบตอนนี้แม้บันดาลโทสะแต่ไม่เสียทีที่เป็นเจ้าสำนักหนึ่งกล่าวว่าเชิญชักกระบี่เพลงกระบี่เรายึดความคล่องแคล่วว่องไวเป็นหลักศัตรูไม่เคลื่อนไหวเราไม่ลงมือศัตรูคิดเคลื่อนไหวเราชิงลงมือก่อนท่านเจ้าสำนักจู่โจมกระบวนท่าได้อย่างเต็มที่ เจ้าสำนักง้อใบ ใจสถานหวั่นไหว ทราบว่าเพลงกระบี่ฝ่ายตรงข้าม บรรลุถึงขั้นลึกล้ำไม่เคลื่อนไหวก็แล้วกันไปพอเคลื่อนไหวย่อมเกลี้ยวกราดฉับไวสุดแสนยามนั้นเก่งกำลังภายในขึ้นมิเกรงอกเกรงใจมากความกล้าว่า อย่างนั้นอาตมาขอร่วงเกินจบคำสลัดแส้ปัดในมือครอบคลุมลงยังศีรษะเทวทูตนั้น มันเป็นเจ้าสำนักง่อใบ วิชาฝีมือย่อมลึกล้ำไพศาลกระบวนท่านี้ดูเผินเผินเฉยชาธรรมดาแท้ที่จริงทั้งจริงจังทั้งหลอกล่อแฝงเคล็ดความลึกล้ำ ได้ยินเทวทูตนั้นแคนหัวเราะอย่างเย็นชา วางเอวปรากฏรุ้งกระบี่สายหนึ่งผวยพุ่งขึ้นทิ่มแทงมายังที่ประจรข้อมือขวาเจ้าสำนักง่อใบดุจสายฟ้า อากับกริยาจู่โจมกระบี่ของเทวทูตผู้นี้รวดเร็วว่องไวจริงๆศิษย์สำนักง่อใบที่ห้อมล้อมชมดูล้วนสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บ โหเทียนเสียงที่ด้านข้างอดสถานใจไม่ได้ยามนี้หากเจ้าสำนักง่อใบ ไม่รั้งกระบวนท่าหลบเลี่ยงชีพจรข้อมือต้องถูกทิ่มแทงบาดเจ็บแน่นอน เจ้าสำนักง่อใบมิกล้าชะลอชักช้ารั้งมือขวาคืนกับกระบวนท่าแส้ปัดแปรเปลี่ยนกับกลาย ม้วนฟันใส่ข้อมือที่กุมกระบี่ของเทวทูตนั้นดุจงูเงินอันปราดเปรียวเทวทูตนั้นลดกระบี่วูบเปลี่ยนเป็นท่าเทงเกาคีหงหงเหินมังกรทะยานเสือกแทงมายังชายโครงเจ้าสำนักง่อใบเจ้าสำนักง่อใบถลันเบี่ยงมาด้านข้างขยับข้อมือวูบแส้ปัดสีเงินยวงพันแผ่กระจายใช้ออกด้วยท่าตวนเซาะปิงหุงหิมะแผ่ผิว ขอบคุมจุดสำคัญที่สวงอกฝ่ายตรงข้าม กระบวนท่านี้พลิกแพงพิสดารยิ่งเทวทูตนั้นจำต้องหงายร่างถอยปาดไปด้านหลังเจ้าสำนักง่อใบคำนวณแน่ว่าฝ่ายตรงข้ามต้องถดถอยเช่นนี้เทวทูตนั้นไม่ทันยืนหยัดมั่น มันก็ถลันเข้ามาดุจเงาตามตัวกระบวนท่าแส้ปัดยังคงครอบคลุมใส่ทรวงอกฝ่ายตรงข้ามโหเทียนเสียงพอเห็นเช่นนั้นต้องชมเชยในใจ นี่นับว่าไม่เสียทีที่เป็นเจ้าสำนักหนึ่งวิชาฝีมือและไหวพริบปัญญาล้วนล้ำเลิศเหนือธรรมดา ขณะคุ้นคิดได้ยินเทวทูตนั้นตวาดก้อง กวัดแกว่งกระบี่คลี่คลายสลายจากนั้นกรีดเป็นประกายสายยาวเหยียดตีโต้สนองคืนไป ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงเปิดฉากหักหานกันอย่างดุเดือดทุ่มเทท่าไม้ตายประจำตัวคิดหมายชิงเป็นฝ่ายรุกมุ่งใช้ความรวดเร็วสยบความว่องไว ท่ากระบี่เทวทูตนั้นขายระลอกกลางมหาสมุทรรุ้งกระบี่ชวัดเฉวียนพร่างพลาย พลังกระบี่หวีดหวิวเสียดประสาทกระบวนท่าทั้งพลิกแพงเผ็ดร้อนทั้งชั่วร้ายอำมหิต เพลงแซ่ปัดของเจ้าสำนักง่อใบกับลึกล้ำไพศาลยามลุกรับล้วนสุขุมหนักแน่นเคร่งขรึมเยือกเย็นการต่อสู้ผ่านพ้นไป50กระบวนท่ายังคงคู่ขี้ก้ำกึ่งมิอาจพิสูจน์ผลแพ้ชนะได้ทันใดเทวทูตนั้นสะบัดกระบี่ดังขวับขวับขวับคล้ายลมคุ้มผลข้างจู่โจมออกสามกระบี่ติดต่อเนื่องกันในอึดใจเดียว พันเห็นประกายลุ้งเงินกระจายจ้าพลังกระบี่ยิ่งแน่นหนาถี่ยิบขายแหกระบี่บดบังทั่วท้องฟ้าครอบคลุมลงหาเจ้าสำนักง่อใบอย่างหักโหมดุร้าย เจ้าสำนักง่อใบสถานใจเล็กน้อยไร่ลำแส้ปัดสีเงินเป็นม่านประกายกลุ่มใหญ่ เคลื่อนเข้าพัวพันกับตัวกระบี่แววเสียงดังเปรื่องปรางทั้งสองฝ่ายสัมผัสวูบก็ผะจากกันผิวถอยไปคนละห้าเชียผู้คุมหน้านั้นกล่าวเสียงเย็นชา หักหานกันเช่นนี้เมื่อใดจึงปรากฏผลแพ้ชนะท่านกล้าปะทะหักร้างกับเราสามกระบวนท่าหรือไม่เจ้าสำนักง่อใบเลิกคิ้วกล่าวว่ามีอันใดมิกล้า ประเสริฐมากระวังก้าวจบค่อยๆรั้งกระบี่ยาวขึ้นปลายกระบี่จ่อจี้ใส่เจ้าสำนักง่อใบแต่ไกลตัวกระบี่สั่นผิวระริกเจ้าสำนักง่อใบพอเห็นเช่นนั้นทราบว่าฝ่ายตรงข้ามครานี้ไม่ลงมือก็แล้วกันไปพอลงมือต้องรวมรั้งพลังฝีมือชั่วชีวิตจู่โจมออกอย่างเกรี้ยวกราดอำมหิตดังนั้นเจ้าสำนักง่อใบสูดลมหายใจลึกๆเร่งเร้ากำลังภายในขึ้นถึง9ส่วน เพ่งตาวาวับจ้องมองกระบี่ในมือฝ่ายตรงข้ามเขม็งนิ่งเทวทูตนั้นพันขยับกายวูบร่างผนึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกระบี่พุ่งวาบเข้าหา เห็นประกายกระบี่บดบังอาทิตย์ประสานกับคลื่นเสียงหวีดหวิวระคายหูแปรปราบใส่เจ้าสำนักง่อใบโดยอานุภาพประหนึ่งอสนิบาตทรายได้ยินเจ้าสำนักง่อใบตวาดก้องสะบัดกวัดแกว่งแส้ปัดเข้าปะทะอย่างหักโหมแววเสียงดังตึงใหญ่ประกายไฟแลบกระจายทั้งสองฝ่ายใส่ร่างโงนเงนถอยไปคนละ 3-4 ก้าวจึงยืนหยัดมั่นโหดเห็นเสียงกวาดตามองหน้าเจ้าสำนักง่อใบถึงกับใจหายวาบเห็นเจ้าสำนักง่อใบหน้าซีดเผือดมุมปากปรากฏโลหิตไหลซึมเป็นเส้นสายแสดงว่าผลจากการปะทะอย่างหักโหม อวัยวะภายในมันถูกพลังกระบี่เทวทูตนั้นกระแทกบอบช้ำ